อีกอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะ ห้า เดือนแล้วครับผม
อืม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่ที่น่าพอใจอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับ อยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับผม ก็ยังต้องยังต้องลุยกันอีกครับ
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือ น่าจะถึงไปแล้ว
เอ่ออย่างอย่างครับเป้าปีนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ
หนึ่งพันห้าร้อยล้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้พันสี่เป็นยังไงบ้างมัน
พันสี่ร้อยล้านพันสี่ร้อยล้าน
<laughs> กำลังกำลังเดินทางไปครับใช่ใช่กำลังพ้ยายามพยายามไปให้ถึงทีม
โอ
โชคดีก็ที่มีโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
คนยังแซวอยู่มาเพราะว่าเพราะยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็ก็ก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไป เพราะว่า หมายถึงว่า หมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป
ไปต่อ
support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
เอ่อ จริงๆอ่ะตอนแรกที่ที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
ของอนงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิด ก็เลยพยายามอยากจะ support หนัง support ทีมงาน เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็น เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกๆคนเขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกๆอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็เลยได้ได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทนใช่ครับ แต่ก็ดีก็ดีถือว่าได้ ได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนเอ้ยครับ
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลย
ก็
ก็คือ
ก็ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยังก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ไม่ไม่ปิดกั้นโอกาส
ไม่เลยไม่เลยครับผม มันยังมันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น ซี อี โอท่านหนึ่งรู้สึกยังไง
<laughs> ก็ขอบขอบคุณขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจในใน ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยนี่มันก็มันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้
อืม
เยอะมากครับ
ความเครียดเกิดขึ้นบ้างไหมครับ พอเข้าไปลุยเต็มๆแล้ว
<laughs> มากเครียดไหมเหรอครับ
ไม่ตอนนี้จูจีเครียดไม่
เออเออใช่ผมผมรู้สึกว่า
เออ
ผมรู้พี่พี่อย่าถือสาผมนะครับผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนจริงจัง
เออ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างถ้าเทียบกับเมื่อสองสามปีที่แล้วถ้าสัมภาษณ์หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บอ่ะก็จะเราก็จะมีแบบว่าเล่นการยิงมุกอะไรบ้างแต่ว่าพอพอมาจับ
มีมุกมีตบนู่นเนี่ย
part business ปุ๊บอ่ะมันความเป็น logical ทางความคิดมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงคุณยอมรับคุณเปลี่ยนไป
เออผมว่าก็มีส่วนในในแง่ของ mindset อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มันมันแยก
มีส่วนมีส่วน
แยกกัน
ได้ชัดเจนไหม
เออได้เพราะว่าเวลาการเป็นนักแสดงกับ
บันเทิงกับธุรกิจ
ผมว่ามันใช้สมองคนละซีกนะแบบว่าถ้าไป part งานแสดงเราใช้สมองฝั่งสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอไปทำธุรกิจมันใช้สมองฝั่งตรรกะครับอืมแล้วพอ logical thinking มันเยอะอะเราไม่สามารถเราไม่สามารถแบบโบ๊ะบะได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดกล้องเดือนหน้าเนี่ยครับจะต้องเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็พยายาม balance mindset ให้ได้อยู่
มันเจอจุดตรงกลางบ้างหรือยัง
พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งได้มีโอกาสมามาแสดงได้จริงจังเมื่อไม่นานมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจก็เพิ่งมีโอกาสได้มาจับเต็มตัวไม่นานมานี้มันเหมือนมันเหมือนว่า part นักแสดงผมก็ยังต้องเรียนรู้ แล้วก็ยังไม่ได้เก่งมากก็มาจับโลกของธุรกิจที่ที่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงพออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องต้องทรงตัวให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอคนมองว่าเราเปลี่ยนไปแบบเนี้ยเรากลัวไหมว่าคนจะรักเราน้อยลงแฟนคลับอะไรที่เคยติดตามเรามาก่อนหน้านี้
โอ้ เอ่อจริงๆก็ไม่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าแฟนๆของผมอะน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าก็บอกทุกคนว่าทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคเราเรามีกันและกันเป็นกำลังใจมันผมว่าผมว่าทุกคนก็คงเป็นนะแบบว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าบางทีมันลุยแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยเวลารู้ว่าเรามีใครสักคนที่คอย cheer up เราผมว่ามันก็ทำให้โลกมันมันง่ายขึ้น
เออพอมันยังมีคนที่เดินเข้ามาแบบว่าจีเล่นมุกจีบจีอะไรเงี้ยยังมีอยู่ปะ
ก็ก็มีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็มีครับ
เออ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เรา
เพราะเพราะ
เพราะว่า
เพราะว่าเรายังสนุก
เออมันก็ต้องคีบ
แต่ก่อนแต่ก่อน
เหมือนเดิมได้ใช่
อ่ะ
มันแบบเอ้ยมันสนุก
ไหม เพราะว่าถ้าถามไปปุ๊บจีจะต้องรีบตอบกลับมา
จีบจีแล้วมันสนุก
react กลับมาแต่อันนี้
เออ
แต่
คือจีต้องแบบ
เราต้องคีบ
ไม่ต้องต้องแบบ
ผมว่าอาจจะเป็นช่วงเนี้ยผมผมอองอองนอนน้อยนิดนึงเมื่อเมื่อกี้ผม
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆอะผมแบบว่า
ยังไงดี
ผมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดไม่ทันไอ้ไอ้สองหน่อครับ
เออ เออเออ
คือน็อตตัวไป
แล้วมันจะต้องจัดระบบความคิดเรายังไงว่าชีวิตส่วนตัวชีวิตงานแล้วก็ชีวิตนักธุรกิจ
ผมว่า just go with the flow แบบว่าเจออะไรตรงหน้าก็ประคองมันมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็
ไปต่อ
เอ่อ อะไรที่มันไม่ได้อะไรที่ มันทำให้เรา อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าหนักก็อาจจะ อาจจะ let go บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโฟกัสแต่สิ่งที่จำเป็นคนที่รัก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คุณเมย์พาเราเครียด
คุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
โหไม่เลยพี่เมย์แบบว่า พี่เมย์เป็นคนที่ทำให้เข้าใจ เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคอยสอนแนะนำเป็นที่ปรึกษาดีขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่มีพี่เมย์เนี่ยคงจะแย่กว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอเวลาเรามาใน part ธุรกิจการรับ บทมันต้องแบบเลือกมากขึ้นไหมว่า บทแบบนี้อาจจะ
เอออาจจะ
เออจะรับไม่ได้อะไรเงี้ย
ตลกไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออจะมีผลต่อภาพ
อ๋อจริงๆไม่เลยครับแบบว่า จิตวิญญาณความเป็นนักแสดงนี่มันแบบว่า
สูงปี
<laughs> มันยัง คือมันเป็นความ มันก็เป็นหนึ่งในความฝันอันสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังคงมองหาบทบาทที่ ที่ ทำแล้ว ไฟ ลุกในดวงตาอย่างโชกโชนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ ผมว่าก็จะใช้ standard เดิมในการเลือกถ้าบทไหนที่สนุกผมก็พร้อมลุยแล้วก็ อยากใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้ายอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงๆถามเรื่องหนึ่งเรื่องน้องชาย
ครับ ครับ
วันที่เปิดตัวหลายคนก็วิดวัดกับน้องเราพาไป
กรี๊ดอ่ะเขากรี๊ดน่ะ
อ๋อครับ
เพราะหลายคนอึ้งว่าอุ๊ยเราสนิทกับน้องเรามากแม้อายุจะแบบคนละรอบกัน
ใช่ใช่ครับใช่ก็ห่างกัน ประมาณสิบหกปีครับ ใช่ครับ
แต่ทำไมเราดูสนิทกันแบบไม่มีรอบวางไม่มีรอบ
เพราะว่าช่วย ช่วยที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่เป็น baby เลยครับแบบว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่า
เบบี
พอมาพูดตรงเนี้ยเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาจะเขินไงเขาวัยรุ่นแล้วใช่เขาแพมเพิร์สอะไรอะไรเงี้ยเขาโตแล้วนะเท่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่เราก็ยังกอดเขายังแบบว่าฟัดเขาแม้เขาจะโต
แต่ว่า ใช่ใช่ครับ ผมยังรู้สึกว่าตอนที่ผมหอมแก้มเขาตอนเขาขวบสองขวบเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นไอ้เจ้าก้อนคนเดิมผมจะยังหอมแก้มเขาต่อให้เขา
อ่า
แต่งงานมีหนวดแล้วอะไรผมจะหอมแก้มเขาเหมือนเดิม
เราถามเขาไหม
เออ
เขา
เราก็พูดเอง
เขาจะเขินอะไรเงี้ยเป็น
เขาต้องการแบบนี้
ถามเขาไหมลูก
หนุ่มอะไรเงี้ย
ไม่ต้องได้รับความร่วมมือครับผม
จัดการเลย
ผมผมหอมฝ่ายเดียว
อ๋อ
ครับ
เออเขาเป็นไงบ้างพอเขาเหมือนโดนเปิดวาร์ปว่าเนี่ยคือน้องชายจีหล่อน่าจะเข้าวงการอะไรเงี้ย
เขาก็ชิลๆนะอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับใช่เขาเขาค่อนข้าง เขาค่อนข้าง into กับพวก เอ่อฟิสิกส์ มากๆอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยแบบว่า
เออ
ก็คือไม่มีแววด้านวงการบันเทิงเลยเหรอคะหรือเขาสนใจไหมคะ
อืม ก็สนใจ สนใจ art บ้างแต่ว่าเป็นงานอดิเรกพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีความสนใจที่เหมือนผมเลย ครับ
เขามีมาถามไหมกับเรื่องงานของเรากับการเป็นนักแสดง
ถามถามถามเขาก็ support อะไรเงี้ยพยายามให้กำลังใจเป็น supporter ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ชื่นชมพี่ชายยังไงบ้างคะกับพี่ชายแบบเก่งขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งแสดงนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆกรี๊ด
เขาก็จะเขินๆไม่ค่อยกล้าชมมากแต่เวลาแบบว่าสมมุติว่าอนงเข้าอย่างเงี้ย ภาคสองผมก็มีเสื้ออนงใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากเขาก็แบบว่าพี่จีขอเสื้อเจมตัวนึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ค่ายเขาก็ใส่เสื้อไปเข้าค่าย
อืม
อะไรเงี้ยใส่โปรโมทให้
เป็นทีม support
ใช่ครับบางทีมากสุดก็แบบ ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่อายุไม่ได้เป็นระยะห่างกันมันขนาดนั้น
ผมว่าความรักใช่ผมว่าถ้า ผมว่าแค่ความรักแหละพอมีความรักแล้วรักใครสักคน อย่างอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่มีสิ่งอื่นเป็นข้อจำกัด
แสดงว่าเขาอันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักของจี ถ้าไม่ถ้าไม่นับแม่คือเขาอันดับหนึ่งสำหรับเราเลย
ให้น้องชาย
ครอบครัวใช่ครับใช่ก็จริงแล้วก็หลายคนบอกว่ารักรักทุกคนรักแม่รักน้องรักน้าปื้มคุณปู่พ่ออะไรอย่างเงี้ยรักทุกคน
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่พี่ขอบคุณนะครับ
วันนี้พี่ตี
นี่เหมือนเหมือนเป็นสารคดีชีวิตเลยเนี่ย
ได้อ่ะขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ
ครับ
insert insert
คะ
ครับ เดี๋ยวผมปีหน้า ร่างใหม่ผมจะกลับมาผมจะแบบว่า
อ๋อ
ยังไง
ร่างยังไง
ได้ยังไง
<laughs>
เนี่ย
อ่ะถ้าไม่งั้นพี่ขอถ่ายร่างนี้ก่อน
เออ
อ่ะไหนอ่ะ
แล้วแล้วร่างนี้มันเป็นยังไง
ครับ
ก็ดีแล้วนะ
ไอ้ถือว่าหมายถึงว่าปีเนี้ยมันเป็นช่วงสตาร์ทอัพธุรกิจ แล้วมันมันใช้ energy กับตรงนี้ไปเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าปีหน้าตั้งใจว่า มีโปรเจกต์ ที่ที่โปรเจกต์หนังกับซีรีส์ที่อยากจะลุยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ shape ตัวเองอาจจะเห็นตัวเองร่างใหม่อย่าตกใจนะครับ
เออ
ครับ
ขอ spoil
บึ้มบึ้มได้
เพราะว่าอย่า
ร่างใหม่หน่อยค่ะ
ไหมคะ
ตกใจใช้คำว่าอย่าตกใจ
ครับ
เออมันจะ
เป็นเพราะกายเลยไหมคะ
เอ่อเพราะกายปีนี้แหละครับ
อ๋อ
ใช่ใช่กำลังจะเปิดกล้องแต่ว่า
แล้วแล้วในนั้นมันยังมี
ฝากติดตาม
วิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
อะไรนะครับ
ในนั้นยังมีวิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
เออ
เออ
<laughs> ยังยังคงยังคงประคองไว้ได้อยู่ครับ
อ๋อ
เออ
ครับผม
ให้รอดูปีหน้า
รอ
หรือยังไง
ครับ <laughs>
อ่ะพี่ตีมองกล้องหน่อยนะคะ
พี่ขยับมาหน่อยจ้า ตรงนี้นะครับ
ออฟฟี่